แนวโน้มความสัมพันธ์ในปี 2569 ของชาว 12 ราศีนะคะ คลิปนี้จะเป็นตาของชาวราศีตุล ราศีพิจิก ราศีธนู ราศีมังกร ราศีกุม แล้วก็ราศีมีนนะคะ แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังทีละราศีเลยนะคะ ราศีแรก ราศีตุลนะคะ ราศีตุล เป็นราศีที่ต้องใช้คำว่าคุณต้องเลือกและระหว่าง ความจริง กับ ภาพในความคิดของคุณ มีแนวโน้มค่ะว่าชาวราศีตุลจะอยู่ใน part ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมา ในปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะต้องอยู่ในจุดของการตัดสินใจชัดว่าคนนี้จะไปต่อหรือไม่ไปต่อ โดยต้นปีนะคะจะมีความลังเล มีความลังเล มีความไม่แน่ใจ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันจะยืดยืดเยื้อๆหน่อยอะค่ะ แต่มันยังไม่ได้ขาดกันซะทีเดียว แต่ตัวที่จะมีปัญหาและจะพาปัญหาที่จะถึงขั้นแบบตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อเนี่ย ก็คือช่วงประมาณกลางๆปี กลางๆปีเนี่ยคุณจะมีโอกาสทั้งเจอคนใหม่เข้ามา และคุณจะเริ่มชัดกับตัวเองว่าคุณควรจะประคองความสัมพันธ์เก่าหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันประคองได้ก็จะมีโอกาสในการที่จะไปต่อได้จริงในช่วงปลายปี ต่อมานะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ดูจากพลังงานเห็นได้เลยว่า ปีที่แล้วอ่วมเลย ใช้คำนี้ ปีที่แล้วอ่วมเลย แต่ปีนี้มีแนวโน้มว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ คุณจะมีโอกาสในการเจอคนที่จริงจัง ถ้าคนไหนไม่ใช่มันจะจบไปเลย แต่มีแนวโน้มว่าคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบสามารถพัฒนาต่อได้สูงมากนะคะ โดยต้นปีนะคะ คุณจะเจอคนที่มีแรงดึงดูด มีคนน่าสนใจเข้ามาเจอเข้ามาคุย มีแนวโน้มสูงด้วย จะเจอกันผ่านเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ซึ่งคนคนนี้ เข้ามาเนี่ย เขาจะไม่ได้จีบชัดเจนนะ เขาจะเข้ามา แบบคุยเรื่องงานหรือเรื่องของธุระอะไรแบบนี้ และมีแนวโน้มอีกเช่นเดียวกันว่าจะมีเข้ามามากกว่า1คน กลางปีเนี่ยจะเริ่มชัดเจนแล้วว่าคนไหนจะจีบคุณจริง หรือคนไหน เข้ามาเพื่อเป็นบททดสอบคุณ ถ้าอีลุงตุงนางคาราคาซังเนี่ย จะมีโอกาสที่จะชัดเจนว่าจะไปต่อกับใครในช่วงประมาณกลางๆปี แล้วปลายปีเนี่ย อาจจะมีโอกาสในการตกลงคบกับใครสักคน นะคะ แต่ถ้าคนไหนถ้ามันแบบไม่ใช่จริงๆ แล้วคุณประคองมาตั้งแต่ต้นปี ปลายปีจัดชึบ ต่อมานะคะ ชาวราศีธนู ปีนี้ความรักวิ่งเข้าหาคุณแล้วนะ คุณหนีความรักไม่พ้น มีแนวโน้มในช่วงประมาณต้นปีนะคะ คนราศีธนูเนาะจะมีแนวโน้มว่าคุณจะอยู่ในจุดของการรักอิสระ ไม่ผูกมัดใคร หรือถ้าคุยกับใครก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบคุยไม่ได้แบบสนใจหรือจะจริงจังมากมาย ในช่วงกลางๆปีเนี่ยมีคนเข้ามาหลายคนค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในจุดของการเข้ามาคุย มากกว่าการที่จะจริงจัง ชาวราศีธนูเนี่ยจะชอบคนที่แบบบางครั้งนะคะ ด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณก็ดึงดูดคนที่เข้ามามากมายหลายคน คนที่แบบจริงจังอะมักจะดูน่าเบื่อในสายตาคุณ แต่คนที่แบบกะล่อนนิดนึง หรือเจ้าชู้นิดนึงเนี่ย มันจะเข้าตาคุณเป็นพิเศษ ให้ระวังให้ดีๆนะ แต่ต้องบอกเลยว่าปีนี้มันมีคนที่จริงจังเข้ามาหาคุณ แล้วจะเข้ามาในช่วงประมาณปลายปี ซึ่งในปีนี้จะเป็นปีที่ยังไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์ แต่คนไหนที่มีแววดีเนี่ย มันจะเริ่มเข้ามาในช่วงประมาณปลายปีนะ ต่อมานะคะ ชาวราศีมังกร ปีนี้นะคะ คุณมีโอกาสในการเจอความรักดีๆค่ะ แต่คุณจะต้องเคลียร์ชีวิตตัวเองนิดนึง เพราะว่าความรักดีๆเนี่ย มันจะเข้ามาเด่นตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีเลยนะคะ เข้ามาผ่านเรื่องงานด้วยนะ แล้วเป็นคนที่เข้ามาผ่านเรื่องของแบบงานคนใกล้ตัวนะคะ คุณอาจจะไม่ได้สังเกตไม่ได้สนใจอะไรมากมาย เพราะว่าชาวราศีมังกรน่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสในตัวเอง สนใจแต่เรื่องของชีวิตของตัวเอง ไม่ได้สนใจอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบความสัมพันธ์เท่าไหร่ อาจจะเจ็บมาเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่จะเข้ามาแบบดูดี จะเข้ามาในช่วงประมาณกลางๆปี แต่จะเริ่มปรากฏตัวชัดเนี่ยในช่วงประมาณปลายปี คือคุณจะเป็นคนที่สังเกตคนมานานอะสังเกตคนนาน ดังนั้นน่ะ คนไหนที่มันเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ แต่เขาจะเลือกในการทำนิ่งก่อน เพื่อดูว่าคนคนนั้นน่ะจริงใจแล้วก็สม่ำเสมอแค่ไหน ซึ่งสุดท้ายจะมีโอกาสในการที่จะจริงจัง หรือเริ่มในการมองและคุยกันอย่างจริงจังเนี่ยในช่วงประมาณปลายปี ดังนั้นใครที่เข้ามา ไม่รู้ว่าจะเตือนชาวราศีมังกรดีไหม เพราะว่าชาวราศีมังกรก็แบบเก่งอยู่แล้วอะคุณรู้หมดอะแต่คุณทำเนียนมากกว่า ต่อมานะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ปีนี้ในความสัมพันธ์ที่เข้ามาคุณต้องเลือกคนที่จริงจังชัดเจน ไม่ใช่แค่ความตื่นเต้น ชาวราศีกุมเป็นชาวธาตุลมไง ดังนั้นน่ะ เธอไม่ชอบความ toxic เนาะ แต่ เธอจะ เหมือนกับชอบคนที่ทำให้เธอรู้สึกไม่เบื่อตื่นเต้นนิดนึงอะดังนั้นในความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมในปีนี้นะคะจะมีคนเข้ามาสนใจ แต่อีกแล้วนะคะ ในช่วงประมาณต้นปีกลางปีเนี่ย จะเป็นคนที่ยังไม่ได้ชัดเจน มันจะมีหลายคนเข้ามาแหละ จะมีทั้งคนที่เข้ามาแบบเร็ว บางคนก็เข้ามาแบบช้า คนที่เข้ามาแบบเร็วอ่ะ คือเขาจะหลงเสน่ห์คุณไง แต่จะอยู่กับคุณได้นานแค่ไหนคุณต้องใจเย็นๆในการดูอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ และอย่าเพิ่งตัดคนที่แบบช้าเพราะบางครั้งอ่ะเขาก็จะดูท่าทีคุณ ด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่แบบมีความมีเสน่ห์ในตัว คนที่เข้ามาหาคุณอาจจะมีความไม่มั่นใจดังนั้นเอาชัดเจนเลยนะจะอยู่ที่ประมาณช่วงปลายปี ความสัมพันธ์ของคนที่คุยกันได้จะนิ่งแล้วก็จะเริ่มในการที่จะไปต่อกันได้เพราะฉะนั้นอ่ะปีนี้คุณต้องเลือกคนที่ชัดเจนไม่ใช่คนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบตื่นเต้นเพราะตื่นเต้นมากๆบางทีอาจจะหัวใจวายได้นะจ๊ะเพราะว่าเจอความสัมพันธ์ toxic ซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ สุดท้ายชาวราศีมีนชาวราศีมีนนะคะ เป็นปีแห่งการที่คุณจะต้อง สุดท้าย ชาวราศีมีนนะคะเป็นปีที่คุณต้อง เลิกในการที่จะให้คนอื่น แล้วกลับมาให้ตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะอะไร ชาวราศีมีนเป็นคนที่แบบมีความใจดีเข้าใจคนอื่นมากๆเลยซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณยอมในการกดตัวเองเพื่อให้คนอื่นโอเคและก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ย คนโสดทั้งหลาย ใจเย็นๆใจนิ่งๆอย่าอยู่ในจุดของการสนใจคนที่แบบมาเร็วไปไวหรือคนที่แบบ สนใจคนที่ สุดท้ายราศีมีนนะคะราศีมีนเป็นปีที่คุณจะต้อง หยุดโฟกัสคนอื่นแล้วกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ชาวราศีมีนน่ะเป็นคนที่แบบต้องบอกเลยว่าถ้าเวลารักใครจะเป็นคนที่ทุ่มเทจริงจังและเป็นฝ่ายให้มากกว่า เพราะว่าจะคิดถึงคนอื่นแทนตัวเองเสมออะดังนั้นให้ระวังคนที่เข้ามาแบบไม่จริงใจให้ดีๆโดยเฉพาะในช่วงประมาณต้นปีนะคะเดือนมกราถึงเดือนมีนาให้ระวังให้ดีในช่วงนี้แต่พอหลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีแนวโน้มว่าคุณจะเจอคนที่ ใช่แต่ยังไม่ชัดใช้คำนี้ เพราะคนที่ชัดเจนอะจะจริงจังกับคุณในช่วงประมาณปลายปลายปี แต่ถ้าคนไหนนะคะ เจอความสัมพันธ์ที่ toxic มาไม่จริงจังมาอย่างเงี้ย กลางปีจะมีบททดสอบ ทำให้คุณจะเห็นธาตุแท้คนคนนี้อย่างชัดเจน และมีโอกาสในการตัดสินใจจบ ถ้าไม่จบเนี่ย ไม่ใช่คุณไม่รู้นะ แต่คุณเลือกที่จะอยู่ แต่ช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัย ถ้าคนไหนที่แบบคุยกันมาจะมีแนวโน้มว่าคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่เหนื่อย ความสัมพันธ์ที่คุยกันได้ ความสัมพันธ์ที่เข้าใจมากกว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบโรแมนติกหวือหวา เพราะคุณเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจคุณน่ะ เพราะตัวคุณถ้าคุณเลือกคนที่คุณเข้าใจเขา คุณจะเหนื่อยมากเลยค่ะ ชาวราศีมีน